วันนี้วันอะไรหรอ
เป็นไงเป็นไง
โอเค ก็ดีอยู่ เดี๋ยวพ่อเล่นเกมนี้พ่อกลับละ
แล้วปกติป๋าเล่นกี่เกมอ่ะ
นี่แหละประมาณนี้แหละสองสามเกมก็ได้ชั่วโมงนึง
ปกติป๋าเล่นแค่เกมเดียวใช่ไหม
เนาะ
ไม่ไม่ไม่ป่าไม่ได้เล่นแค่เกมเดียวป่าเล่นสองสามเกม
ป๋าเล่นเกมเดียวไม่เหรอ ตั้งแต่เจ็ดโมง
เอาของมาหมดไหมลูกเนี่ย
ป๋า ป๋าเล่นเป็นแต่เกมไอ้นั่นอ่ะงูกินหางอ่ะ
<laughs> ยุคเก้าศูนย์ยุคโนเกียห้าห้าหนึ่งศูนย์
ไอ้งูกินหางเห็นไหม เด็กยุคนี้ไม่รู้เรื่องเลย
อยากเล่นอ่ะ
เกม เกมงูกินหาง
เออโนเกีย
ยุคลุงอ่ะ
โนเกียห้าห้าหนึ่งศูนย์
พี่เขามาไล่แล้วพี่เขาก็หายไปไหนไม่รู้หายไป
ส่ง
แต่พี่เขาหน้าหลอกนะเขาก็บอกผม
แต่มันไม่พลิกบอลไปข้างหน้า
บอลเรามาอย่างบอลเรา
เอามาแล้วในกระเป๋า
เย้งโอ้โห
เขาบอกว่าจะไป
แทนที่มันจะแตกออกซ้ายโอ้ย
ไม่นายไม่ได้ยินนะไม่ช่วยเป็นหลักฐานอะไรให้เลยอ่ะ ว่าพี่เขามาไล่อ่ะ
เฮ้ยได้ดู YouTube ป่ะ
ไอ้อ้วนอ่ะ
ถ่ายให้อยู่เนี่ย ขึ้นหน้าคนนึง
พากไปดิถ่ายอะพากไว้ดิ
ฮะ น่ะ
โอ้ไม่ลงภาพ
มัน
นี่เลี้ยงตัดเข้าในเลยเนี่ยลูกถนัดเลยเนี่ย
อืม คนอยู่หน้าโกเยอะก็ต้องออกข้าง
ผมบอกผมภาพลง แต่ตอนเล่นเกมคลาสสิก
คนอยู่ข้างเยอะก็ต้องออกตัดเข้าหน้าโก
ไปนะฮะ
เมื่อกี้มันยิงอ่ะมันต้องตัดเข้าหน้าโกไอ้คนนั้นอ่ะ
ข้าวที่ตาไข่ตาแตกว่ามันจะตาแตก
เนี่ย
โคนโยนไม่ปิดจมูกด้วย
เล่นหนึ่งกี่นาทีเนี่ยพี่แหลม
สิบนาที
สี่เท่าไหร่สี่สี่
อ่ะเมื่อกี้แล้วเขาออกเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่ไม่เหรอ
สามสิบสี่อ๋อ พี่พี่วัดสี่สิบสี่
ป๋านี่ฟิตสุดสุดยอดเลยนะพี่
ฮะ
ป๋าเนี่ย
แกเล่นประจำ
ป๋าเล่นติดค้างเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงนะ
ใช่ใช่ครับได้ครับเดี๋ยวกลับไปซ้อมกีตาร์เล่นเลยสองชั่วโมงติดต่อกัน ฝึกแม่ดีๆฝึกแม่ดีๆไม่ใช่เอาไว้ทาง
เล่นตอนนี้ได้ไหม
เอาโทรศัพท์ที่ไหนได้นะ
จะหลงตาเล่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปซ้อมกีตาร์ก่อนกลับมาก่อน
เขามาป๋าก็เล่น
ทรงสวยว่ะเฮ้ย
กลับมาเดี๋ยวซ้อมกีตาร์ตั้งใจซ้อมกีตาร์ด้วยนะ
ทรงสวยว่ะเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวจะจะต้องใจ
หลังตัวมีแต่คนไหนไง หลังตัวไหนวะนั่นสามคนน่ะ ไปขึ้นอีก
เป่าไง ผมเคยกดน้ำ ไอ้นี่ขวดน้ำอยู่ในกระเป๋าเว้ย
เจ้าหนุ่มมันติดแฟนมันไม่ค่อยอยากมาที่เนี้ย
หน้าสองตัวใส่ขวานั่นบ่ได้ <laughs> เออใส่ขวานั่นบ่ได้ <laughs> ทั้งไหนทั้งขวา
ไอ้ตัวเล็กนี่มันหน้าตาเหมือนซองเลยเว้ย
ซ่องเครื่องบินเหรอ
เออซองมินเหรอเฮ้ยเหมือนไหมลูกเหมือน
เหมือนอะ
โรงเรียนไหนลูก วัดด่านเหรอ มอไหนลูก มสี่แล้วเหรอโอ้ตัวเล็กมั้ย
<laughs> ตัวเล็ก
เล่นฟุตซอลไหม ที่ฟุตที่วัดด่านนะ เดี๋ยวให้น้องไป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 เรียนด้วยดีกว่าเว้ย
ไม่ไม่ไม่เรียนไม่เรียน
เฮ้ยไปเรียนวัดด่านดีกว่าลูก
ไม่เอา
เฮ้ยมีทีมฟุตซอลนะเว้ยมึง
อืมแล้วเรียนอยู่ตรงไหน
ของพลอย
ผมชอบทีมฟุตบอลมากกว่าทีมฟุต
อ่ะ แพงเลย
บอลเล่นไม่เป็น
โอ้ย
ฮะแพงเลย
ฟรี
เอาฟรีเหรอ
มันประถมอยู่
ล่ะ
หมดเวลาพี่นะ
เอาเอกชนมัน มันฟรีเหรอ
ไม่เรียนหรอกเอกชนอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมัธยมว่ากัน